จะมาแนะนำแล้วก็ทำการทดลองให้เห็นนะคะว่า คุณสมบัติของแก่นตะวันนะคะที่ดีเนี่ยมีประโยชน์มากมายเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ ในแก่นตะวันนะคะมีสารสำคัญนะคะสองตัวชื่อว่าอินูลินและก็ฟรุกโตโกลิโอแซคคาไรด์นะคะหรือ เอฟ โอ เอส นะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติที่โดนใจมากเลยก็คือคล้ายใยอาหารที่สามารถละลายน้ำได้นะคะวันนี้เราจะมีการทดลองมาให้ดูด้วยนะคะ เราจะทำการทดลองให้ดูนะคะว่าเมื่อแก่นตะวันเนี่ยลงไปในระบบย่อยอาหารของเรานะคะอันนี้นะคะ ไปจนถึงกระเพาะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะลองใส่ผงแก่นตะวันนะคะลงในน้ำนะคะ ก็ คนนะคะ นะคะแก่นตะวันนะคะเมื่อไปถึงในกระเพาะของเรานะคะในกระเพาะของเราก็มีน้ำในส่วนประกอบนะคะก็จะเกิดพองตัวนะคะแล้วก็กลายเป็นเจลนะคะ เมื่อเป็นเจลอยู่ในท้องเนี่ยก็ไปหนักท้องก็ทำให้อิ่มนะคะดังนั้นเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้นะคะวันนี้ถามว่าทานแก่นตะวันเพื่อควบคุมน้ำหนักตอนไหนดี แนะนำนะคะว่าให้ทานก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมงนะคะอันนี้คือเรื่องแรกนะคะที่เราทำการทดลองให้ดูนะคะ ส่วน เรื่องที่สองนะคะเอ่อ เป็นเรื่องของ เอ่อการดักจับนะคะไขมันนะคะแล้วก็น้ำตาลในเลือดนะคะซึ่งช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงเบาหวานนะคะแล้วก็ในเรื่องของการลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ ใส่น้ำมันนะคะน้ำมันที่เราทำอาหารเนี่ยแหละค่ะลงไปในน้ำนะคะแล้วก็ ใส่แก่นตะวันผงลงไปนะคะลองดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะลองดูนะคะเดี๋ยวแก่นตะวันนะคะด้วยคุณสมบัติที่เป็นใยอาหารเนี่ยก็จะไปดูดซับนะคะตัวน้ำมันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะจะจับเป็นก้อนแล้วก็ทิ้งตัวลงไปข้างล่างนะคะ ตัวนี้แหละค่ะเมื่อแก่นตะวันเข้าไปในระบบย่อยของเรานะคะเข้าไป สู่กระเพาะเข้าไปสู่ลำไส้นะคะก็จะไปดูดซับไขมันน้ำตาลนะคะ รวมถึงสารพิษด้วยตัวนี้เป็นการดีท็อกเลยนะคะที่ดีเลยนะคะดูดซับออกมานะคะก็ทิ้งออกไปพร้อมกับอุจจาระของเรานะคะอันนี้เริ่มนะคะเริ่มเริ่มตกลงไปแล้วนะคะรวมตัวกับน้ำมันนะคะแล้วก็ตกลงไปด้านล่างเห็นไหมคะใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ เอ่อจะเห็นว่านอกจากในเรื่องของเอ่อการดูดซับไขมันต่างๆน้ำตาลแล้วเนี่ยนะคะตัวนี้ เอ่อแก่นตะวันเนี่ยยังไปเพิ่มกากใยอาหารในร่างกายของเราด้วยนะคะเมื่อเพิ่มกากใยอาหารเนี่ยก็จะทำให้ เอ่อการขับถ่ายคล่องตัวขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือลดอาการท้องผูกหลายๆคนชอบมากเลยนะคะอันนี้เป็นคุณสมบัติที่เห็นชัดแรกๆเลยนะคะของแก่นตะวันนะคะ ก็คือในเรื่องของการลดอาการท้องผูกนะคะ อันนี้แนะนำนะคะสำหรับคนที่ท้องผูกแล้วก็สำหรับผู้สูงอายุนะคะ พอพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยระบบขับถ่ายหรือระบบย่อยของเราเนี่ยก็จะทำงานน้อยลงนะคะตัวนี้ก็จะไปช่วยในเรื่องของเอ่อการขับถ่ายตัวนี้ได้มากเลยนะคะ จะเห็นว่าอ่าเห็นไหมคะไม่นานเลยกับจับจับไขมันลงมาเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะคะเนี่ยไขมันข้างบนข้างหน้าที่ลอยอยู่นี่จะหมดแล้วนะคะทำงานอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ตัวนี้ ดูดซับไขมันดูดซับสารพิษออกไประบบขับถ่ายดีขึ้นสุดท้ายเป็นไงคะสุขภาพโดยรวมของเราก็ดีขึ้นนะคะเห็นไหมคะว่าแก่นตะวันมีประโยชน์มากมายหลายประการนะคะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะในเว็บไซต์ของเรานะคะสะออนฟาร์มค่ะ นะคะหลังจากที่เราทิ้งการทดลองทั้งสอง สองตัวเนี่ยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะมาดูการทดลองตัวแรกนะคะ หลังจากที่เราทิ้งไว้นะคะด้านล่างเนี่ยแก่นตะวันนะคะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เจลนะคะอย่างที่บอกนะคะตัวนี้เห็นชัดเจนนั้นไปเป็นเจลอยู่ในกระเพาะอาหารของเราก็จะทำให้เราอิ่มกินได้น้อยลงย้ำนะคะว่าถ้าอยากควบคุมน้ำหนักนะคะให้ทานแก่นตะวันก่อนอาหารสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ส่วนการทดลองที่สองนะคะในแก้วนี้นะคะ เป็นการทดลองให้เห็นว่าแก่นตะวันเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดูดซับไขมันน้ำตาลสารพิษต่างๆออกจากร่างกายของเรานะคะ ตัวนี้ เห็นชัดเลยไหมคะว่าน้ำมันเนี่ยตกลงมาข้างล่างนะคะรวมตัวกับแก่นตะวันนะคะ ถามว่าแล้วมันจะไปทางไหนก็จะออกไปทางอุจจาระของเรานะคะตัวนี้ นอกจากนั้นแล้วยังเป็นการเพิ่มมวลอุจจาระด้วยนะคะแล้วก็ช่วยให้เกิดการขับถ่ายที่ดีแล้วจะทานตอนไหนถ้าคนที่ไม่ควบคุมน้ำหนักนะคะแนะนำว่าให้ทานพร้อมกับอาหารทำเป็นอาหารนะคะหรือว่าทานหลังจากที่ทานอาหารไปแล้วสักพักหนึ่งนะคะตัวนี้ก็จะให้เกิด ประสิทธิภาพที่ดีนะคะตัวนี้เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของแก่นตะวันเนี่ย ช่วยหลายๆอย่างนะคะทำให้ระบบขับถ่ายดี ลดน้ำตาล ลดไขมันในเลือดหลายๆเรื่องนะคะ ตัวนี้พอทานเข้าไปแล้วเป็นไงคะ สุขภาพโดยรวมของเราก็จะดีขึ้นนะคะ นี่คือประโยชน์ของแก่นตะวันค่ะ